ไหววันที่ 28 นะครับตรงนี้คนก็ออกมาจาก ตึกเต็มเลยนะครับ ตอนนี้ นี่ผมก็เข้าตึกไม่ได้เหมือนกันครับกำลังเดินทางกลับบ้านนะครับ เพราะว่าเขาเปิดไซเรนคือตึกคือห้ามเข้าแล้วนะครับ อะไรข้างในก็เอาออกมาไม่ได้ครับเพราะไปนั่นแหละ เขาบอกว่ามันจะมีอีกน่าจะมีอีกรอบสอง aftershock จะกลับออกมาอีกครับก็เลย ยังไม่กล้าขึ้นไปก็เลยกลับเลยนะครับแต่ตอนนี้ครับต้องฝ่าการจราจรกลับบ้านเลยครับว่ารถมันติดมากเลยครับ ของเครื่องอะไรก็ไม่ได้เอาลงมาครับอยู่บนตึกเลย ตึกสูงน่าจะเป็นแทบทุกตึกนะครับตอนนี้ คือน้ำบนข้าวมันสระว่ายน้ำอยู่ข้างบนนะครับน้ำมันจะ หกลงมาครับมันก็ชอกลงมาเลยครับตอนนี้ นี่คือ เราทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับ มันเป็นภัยธรรมชาติ ยังดีที่ว่าตึกไม่ถล่มแค่นั้นนะครับ เพราะว่าผมนี่เจอน้ำที่จากสระว่ายน้ำนี่ลงกับตัวเลยครับ ว่าน้ำมันหกลงมา ที่ตึกทำงานผมนี่ก็ประมาณ20-30 ชั้นเหมือนกันนะครับ ได้ยินข่าวว่าวันนี้ครับมีตึกถล่มอยู่แถวจตุจักร มีจุดหนึ่งนะครับไม่รู้เห็นเขาแชร์ข่าวกันในไลน์เต็มเลย ในไลน์ใน Facebook เต็มเลย วันนี้ครับ โอ้ฝนคงแผ่นดินไหวทำให้รถติดนะครับ โอ้ โหรถติดมากเลยครับ ไม่รู้จะเกิด aftershock กับไม่ขนาดนะครับนี่ โอ้น่ากลัวมากนะครับใครอยู่ตึกสูง เฮ้ย คนก็ไทยปกติเวลานี้รถยังไม่ติดนะครับตอนนี้คือ ทุกคนมันทำงานไม่ได้แล้วครับต้องกลับบ้านนะครับรถติดแล้วครับเนี่ย ปกติจะติดตอน4 โมง 5 โมงนี้ บ่าย 2 โมงครึ่งนี่ติดแล้วครับ โอ้โห